สวัสดีครับจับจุดเทรดวิดีโอนี้จะมาคุยวิธีการ วิเคราะห์ต่าง time frame หรือ multi multiple time frame นะครับ multi time frame analysis นะครับ คือหลักสำคัญของการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคอย่างคุณต้องวิเคราะห์ ต่าง time frame เป็นไม่ใช่วิเคราะห์ time frame เดียวคือถ้าคุณวิเคราะห์ time frame เดียวถามว่าวิเคราะห์นั้นไม่ได้ แต่คุณต้องมี tool หรือคุณเทรดจนชำนาญและเบื้องต้นง่ายๆถ้าคุณจะวิเคราะห์ได้ดีและเร็วคุณต้องเปิดสองชาร์ต แล้วก็ชาร์ตอีกชาร์ตนึงอาจจะเป็นชาร์ต setup อย่างที่ผมเคยนำเสนอมาอย่างน้อยใช่ป่ะอย่างน้อยที่สุดสมมติว่าคุณเทรดประจำเนี่ยสมมติว่าคุณเทรดประจำคุณควรจะเปิดสามชาร์ตเช่น อย่างเช่นเทรดทองเทรดทองเทรดทองเงี้ยอย่างผมเปิดสามชาร์ตจะมาใน day แล้วก็หนึ่งชั่วโมงหรือห้านาที สุดท้ายห้านาทีเนี่ยห้านาทีอาจจะเป็นห้านาทีเราจะเป็น ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือ ตัวนี้คือ bias เราใช่ป่ะตัวนี้คือ bias เรา time frame ใหญ่คือ day คือ bias เรา หนึ่งชั่วโมงคือ setup หรือ พี โอ ไอ ของเราใช่ป่ะ ห้านาทีหรือหนึ่งนาทีตัวนี้คือ entry หรือ exit เราใช่ป่ะดังนั้นเวลาเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ key หลักหนึ่ง tool ตัวเนี้ย tool ตัวนี้สมมติว่า เราเปลี่ยนคู่กันมันก็จะเปลี่ยนหมดใช่ป่ะ ไม่เปลี่ยน เอ ยู ก็เปลี่ยนทุกชาร์ตแล้วเปลี่ยน ยู เจ ก็จะเปลี่ยนทุกชาร์ตดังนั้น ด้วยการสร้างกลุ่มชาร์ตเนี่ยมันทำให้เราวิเคราะห์ต่าง time frame ได้ง่าย ตัวอย่างทองใช่ป่ะอย่างตัวอย่างทองคุณเห็นไหมอย่างตัวอย่างทองตัวนี้ เราดูอย่างตัวนี้ ตัวนี้เราดูอย่างตัวนี้ป่ะถ้าเราดูอย่างตัวนี้ถ้าเรา bias นี่คือ bias เรา bias เรามองไงคุณเห็นไหมทองราคาเบรกตัวนี้ไปเบรกตัวนี้ลงมา เบรกตัวนี้ลงมาเราเห็นว่ามาหา fair value gap ตรงนี้มาหาเบรกตัวนี้เบรกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เบรกตัวนี้ลงมาเนี่ยเบรกตัวนี้ลงมาตึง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 นี้ ถ้าเรา mark ขึ้นมาก็อย่างนี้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 เบรกตัวนี้ลงมามาหาตัวนี้จุดตัวนี้ ดังนั้นราคาก็จะ rebalance ตรงนี้ ดังนั้นก็คุณดูจุดนี้จุดนี้จุดนี้นี่คือถ้าเราเทรดตามเทรนใช่ป่ะนี่คือ จุด อ่า dealing range เราใช่ป่ะ dealing range เราเราต้องการเทรดตามเทรนคือเทรดราคาย่อตัวมาถ้าคุณดูราคาย่อตัวคืออย่างตัวเนี้ย time frame entry เนี่ยคือผมจะเปิดก็แต่เมื่อตอนที่ผมต้องการเทรดดังนั้นเวลาผมยังไม่เทรดผมวิเคราะห์อยู่ผมจะปิดไว้อย่างนี้ผมก็จะเปิดสองชาร์ตหลักๆเนี้ย สองชาร์ตหลักเนี้ยอย่างยกอย่างเช่นตัวนี้ผมดูอย่างตัวนี้จุดที่ผมโฟกัสสมมติว่าเนี่ยผมโฟกัสตัวนี้ นี่คือ fair value gap ผมจะ fair value gap ผมแล้วก็ตัวนี้ ดังนั้นผมก็ tool ผมผมจะผมก็จะ mark mark เช่นตัวนี้เบรกตัวนี้ผมจะ mark ตัวนี้อ่ะ mark ตัวนี้ตัวนี้เป็น external range liquidity mark ตัวนี้ ผม mark ตัวนี้ไว้ผม mark ตัวนี้ไว้คุณจะเห็นว่าหนึ่ง ราคามาตรงนี้ ราคามาแลกตรงนี้อ่ะสมมติว่าผม mark react ตัวนี้นี่คือพื้นที่สังเกต คุณแม้ราคาแลกตัวนี้จะกลับอย่างไหนคุณดูหนึ่งนี้ผม mark ผมได้ภาพใหญ่ ผมได้ภาพใหญ่ผมเงี้ย ผมได้ภาพใหญ่ผมอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมก็จะดูจุดเข้าเทรดสมมุติว่านี่คือ fair value gap ผมนี่คือเบรกดังนั้นผม mark อีกตัวหนึ่งเช่นอาจจะ mark เป็นทำ เอส อาร์ ก็ได้อะสมมติว่าผมทำเป็น เอส อาร์ ผมเป็น เอส อาร์ เป็น sweep level ตรงนี้ สมมติว่าเป็น sweep level ตรงนี้ บางคนอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมผม mark ตัวนี้อ่ะ ผม mark ตัวนี้คือหนึ่งผม mark ตัวนี้คุณเห็นไหมสังเกตดูหนึ่งหนึ่งที่ผม mark ตัวนี้ ผม mark ตัวนี้คือหนึ่งราคา reject ตัวนี้ป่ะราคา reject ตัวนี้ แล้วสองราคาพยายามดันสุดท้ายราคาเบรกขึ้นไปป่ะดังนั้นเวลาเราเจอ pattern เงี้ยราคาขึ้นไปเงี้ยย่อตัวมาเงี้ยแล้วก็เบรกขึ้นไปเงี้ยคุณเห็นไหมเนี่ยขึ้นลงขึ้นใช่ป่ะเนี่ยตอนนี้คือคือคือเป็น พี ดี อาร์ เอ ประเภทหนึ่งขึ้นลงขึ้นไปอย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างนี้ก็ดันลงมาสุดท้ายแล้วก็ปิดขึ้นไปอีกตัวนี้คือ พี ดี อาร์ เอ ตัวหนึ่งดังนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่ผมมองดังนั้นผมก็มองว่าเอ้ยถ้าราคาจะขึ้นมานะมันมันมี พี โอ ไอ อะไรหนึ่งมี order block อยู่ด้านบน มี fair value gap มี sweep level หรือตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่ pattern เนี้ย pattern เนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ไอ้ pattern เนี้ยดังนั้นผมก็จะดูเวลาผมดูผมก็จะดูราคา react ใช่ป่ะผมก็จะดูราคา react ผมก็จะดูเห็นป่ะผมก็จะดูราคา react นี่นี่คือภาพใหญ่ผมทำไมผมเปิดภาพใหญ่ภาพใหญ่ผมคือหนึ่งเพื่อเพื่อผมที่จะเทรดได้สัมพันธ์กับ bias bias ที่ผมเทรดแล้วสองผมวิเคราะห์อย่างเช่นอย่างผมต้องการดูจุดนี้ เราต้องการดูจุดนี้ ตัวนี้คือ Object ต่าง time frame เราจะวิเคราะห์อย่างเช่นจุดนี้เราต้องดูต้นตอที่ผมอธิบายคืออ่าเราตรงนี้ปั๊บคุณเห็นไหมว่าเวลาเราคลิกตรงนี้ปั๊บเนี่ยคลิกตรงนี้ปั๊บชาร์ตตัวนี้จะขยับมาวิเคราะห์ตำแหน่ง ตัวหนึ่งคืออิง time time หนึ่งตัวสองคือ time นี้ ดังนั้นเวลาคลิกตัวเนี้ยอีกจอหนึ่งอีกจอหนึ่งเรามันจะเปิดโดยตำแหน่งนี้อยู่ตรงเกือบกลางจอ ดังนั้นเราก็เห็นภาพรวม structure ตรงนี้ป่ะเราก็เห็นภาพรวม structure ตรงนี้หมายความว่าไง หมายว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราวิเคราะห์ต้นตอได้ว่าเอ้ยทำไมตรงตรงโฟกัสตรงนี้อ่าโฟกัสตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้คุณเห็นไหมอย่างเนี้ยที่ผมบอกว่าราคาพยายามขึ้นนะป่ะแล้วกลับมา sweep ตัวนี้ป่ะราคาสร้าง liquidity equal high ป่ะราคาไต่ขึ้นนะป่ะเนี่ยไต่ขึ้นเบรกตัวนี้ป่ะไต่ขึ้นแล้วสุดท้ายเบรกตัวนี้คุณเห็นไหมเบรกตัวนี้เบรกตัวนี้ถ้าคนเทรดตรงเนี้ยถ้าคนเทรดตัวนี้คนจะเห็นว่าตัวนี้คือโอกาสที่เทรดโอกาสที่เทรดใช่ป่ะแล้วก็ตัวนี้ยิ่งเทรดง่าย ตัวนี้เทรดง่าย ตัวนี้จะเทรดง่ายใช่ป่ะตัวนี้จะเทรดง่ายเพราะว่าราคาทำ break high สองนะตัวเนี้ยจะเทรดง่ายดังนั้น เวลาเทรดตัวเนี้ยแต่ในตัวเนี้ยเรามาคุยตัวนี้เรามาคุยตัวนี้อ่าดังนั้นเรามาดูจุดเข้าเทรดตัวนี้แบบนี้ผมดูราคาทำไมโฟกัสตัวนี้ คุณดูราคา react ก็แบบที่ผมบอกเนี่ย คุณจะไม่ราคาลงมา ราคาลงมาเนี่ยราคาลงมาดีขึ้น แต่ไม่สามารถเนี่ยไม่สามารถเกินตัวนี้ป่ะดังนั้น แรง reject ตัวนี้ ไม่มากพอใช่ป่ะดังนั้น sideway สุดท้ายเบรกใช่ป่ะสุดท้ายเบรกเนี่ยเราดู break break ตัวนี้ก็เป็นจุดอ้างอิงใหม่ที่สัมพันธ์กับตัวนี้ดังนั้นผมเลยโฟกัสตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ใน time frame ใหญ่เราได้ตรงนี้ด้วยเห็นป่ะดังนั้นเวลาผมวิเคราะห์เนี่ยผมจะเปิด time frame ใหญ่ไว้เพื่อ ไม่หลง bias ผมว่าเอ้ย bias ผมมองอย่างนี้นะผมต้องเทรดสัมพันธ์ตัวนี้ time frame ย่อยเนี่ยผมอาจจะเทรดแบบ เก็บสั้นหรือเทรดตามเทรนก็แล้วแต่แล้วแต่ range แล้วแต่ risk หรือว่าจากตัวที่ผมวิเคราะห์ดูว่า tool ตัวนี้มันช่วยในการเรา navigate chart ในการวิเคราะห์ไงใช่ปะ กลับมาตัวนี้เวลาผมเปลี่ยนเป็นหมายเลขสองอ่ะผมเปลี่ยนเป็นหมายเลขสองเพราะมันเปลี่ยนเป็นหมายเลขสองปั๊บมันจะขยับตรงนี้มาอยู่ตรงกลางจอคลิกตัวนี้มันจะขยับตรงนี้มันอยู่ตรงกลางจอเห็นไหมดังนั้นผมลากตัวนี้ผมลากตัวนี้ผมลากตัวนี้ต่อมาผมลากตัวนี้ต่อปึ๊บปึ๊บเห็นปะผมลากตัวนี้ต่อมามันขยับตัวนี้มาผมก็ขยับตัวนี้ ผมลากตัวนี้ต่อมา ถ้าขยับไปตรงหนึ่งผมก็จะดูต้นต่อป่ะถ้าขยับตรงหนึ่งหนึ่งตัวนี้ผมก็จะดูต้นต่อป่ะ ดูดูชาร์ตฝั่งขวามือนะครับสองตัวนี้ผมก็จะดูราคา react ใช่ป่ะคุณไม่ราคา react เวลาผมเทรดเอาหนึ่งผมเห็นภาพรวมผมเห็นภาพรวมผมผมไม่หลง คือผมต้องการเทรดให้สัมพันธ์ตัวนี้นี่คือ bias ผม ดังนั้นผมก็มองว่าเงื่อนไข structure liquidity คือวิธีการ engineer liquidity ใครจะทำคุณสังเกตไหม ที่ผมอธิบายก่อนนี้นี่ low high low high low คุณเห็นไหมตัวนี้คือ failure swing failure swing ใช่ป่ะ failure swing ถ้าเรา failure swing ตัวนี้นี่นี่นี่คือจุดที่เราเทรดถ้าเราดู เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ model ตัวนี้คือ consolidate ใช่ป่ะ consolidate นี่คือ accumulate หนึ่ง accumulate สองใช่ป่ะขึ้นมาใช่ป่ะขึ้นมาจุดนี้ป่ะนั่นนั่นนี่คือหลักการใช่ป่ะดังคุณเห็นไหมนี่นี่คือ เวลาเราวิเคราะห์ตรงนี้เวลาเราวิเคราะห์ได้ไหม tool ตัวนี้มันจะช่วยทำให้เรา navigate ได้หรือเราไปต่ำต่ำ time frame กว่านี้สมมุติอ่ะคุณเปิด time frame กว่านี้คุณต้องการดูตัวนี้ คุณต้องการดูนี้เช่นคุณเปิดไปที่ สักสิบห้านาทีสิบห้านาทีหรือห้านาทีก็ได้ห้านาที คุณจะเห็นว่าสมมติว่าคุณอยู่ตรงนี้ เวลาคุณคลิกตัวนี้ คุณคลิกตัวนี้ คุณจะได้ภาพมันง่ายราคาก็จะมาแบบนี้ ให้คุณหรือคุณ ขยับมาตัวนี้มันก็ยังง่ายป่ะดังนั้นนี่นี่คือ tool ตัวนี้มันช่วยช่วย ช่วยในการวิเคราะห์ได้ง่าย อย่างเช่นนี้ในฟีเจอร์นี้ผมแค่อธิบายฟีเจอร์ navigate ตำแหน่งตำแหน่งที่เราวิเคราะห์ ต่าง time frame มันก็จะขยับ ใน time frame ย่อย time frame ใหญ่คือเรา time frame ใหญ่เราก็จะไม่ไม่หลงไม่หลงว่าเอ้ยเรามองอะไรอยู่นะ time frame ย่อยมันก็ขยับรายละเอียดเข้าไปมาก็ว่าเหมือนเราส่องกล้องโฟกัส time frame ใหญ่เราอยู่อย่างนี้นะแล้วขยับปั๊บอย่างเงี้ยมันก็จะซูมเข้าไปนี่คือหลักการใช้ tool tool ที่ผมเขียนคือเพื่อเสริมการวิเคราะห์ต่าง time frame นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอวิดีโอใหม่ๆนะครับ